น้องชายกินของโปรดอยู่คนเดียวครับ พี่ชายไม่สบาย เสร็จน้องแน่ งับ ร้อน ร้อนหรือเปล่าก่อนดิ
ไม่ร้องด้วย
<coughs> ของโปรดนะคะ วันนี้วาโยชวนชิมนะคะ พี่ชายป่วยค่ะ น้องชายต้องกินแทนนะคะ งับ ก๋วยเตี๋ยวผัดกับฮอทดอกแสนอร่อย <laughs> สุดยอด ไม่ชวนเพื่อนๆกินด้วยล่ะ เพื่อนๆกินไหมอร่อยดี <laughs> กำลังกินอยู่นะคะทุกคน โอ้โห มีไก่ด้วยนะทุกคน งับ งับ วันนี้กินสบายใจเพราะว่าเป็นไงคะ พี่ชายป่วยไม่มีพี่ชายแย่ง <laughs> พี่ชายแย่งไม่ได้อะป่วย กินข้าวไม่ค่อยได้ ฮะ
อ๋อเป็นยังไง
เฮ้ย
ไปถ่ายสิ
อ๋อ ทำไม
ไปถ่ายด้วย
ไม่สบายอยู่นอนชม วาย พี่ชายมาแล้ว น้องชายบอกว่าต้องรีบ
บายบาย
บายบาย
ฝากกดแชร์
โอเค
กดไลค์ บายบาย
บายบาย พี่ชายป่วยมาแล้วค่ะทุกคน บายบาย ฝากติดตามช่องวายุวาโยด้วยนะครับ บายบาย